สวัสดีครับเพิ่งไปทำภารกิจมาหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคุณยศความสำเร็จมันต้องโชว์ได้ความสำเร็จมันต้องกล้าประกาศผมก็เลยคุยกันบอกว่าโอเคงั้นความสำเร็จต้องประกาศใช่ไหมงั้นผมให้ดูครับคิดว่ากองนี้เป็นไง พี่คิดว่าปึกนี้เป็นไงไม่ถึงล้านครับ ปึกนี้มีมูลค่าประมาณหกแสนครับไม่ประมาณอ่ะหกแสนผมว่าเงินหกแสนอ่ะหลายๆคนมองว่ามันยังไม่เยอะนะครับมันยังไม่เยอะมันยังไม่มากพอที่จะเรียกว่าคนรวยแต่ผมจะบอกว่าที่มันเจ๋งคือวิธีการที่ได้มาต่างหากครับผมได้มาทั้งหมดตอนนี้ประมาณล้านเจ็ดผมใช้หนี้ไปแล้วประมาณหนึ่งล้านอันเนี้ยคือกดออกมาหกแสนเอามาเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆด้วยแล้วก็เอามาทำภารกิจของผมด้วยคือผมผมจะบอกว่าวิธีการที่จะมีเงินเท่านี้อ่ะมีหลากหลายวิธีครับมีหลากหลายเส้นทางมากครับหลายๆคนมีอยู่ในบัญชีอยู่แล้วด้วยนะแต่ผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตผมกับคุณนุชครอบครัวเราฮะเป็นหลักฐานที่มีชีวิตครับว่าเงินปึกนี้ผมได้จากอินดีมครับได้มาจากการเลือกธุรกิจครับแล้วเป็นธุรกิจสีขาวด้วยเป็นธุรกิจที่จ่ายภาษีที่ผมตั้งใจทำมาแค่สองเดือนฮะผมเพิ่งจะทำมาแค่สองเดือนแล้วมันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นผมเคยจับเงินที่เยอะกว่านี้แต่พี่ๆเชื่อไหมในบางจังหวะชีวิตของเราอะเงินแค่หกแสนบาทเงินสดอะ มัน มันทำให้เรามือสั่นได้ครับหลายๆคนเคยเคยประสบความสำเร็จเคยร่ำรวยเคยเคยมีทุกอย่างเคยถือเงินเป็นหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านผมผมบอกว่าวันนี้ที่ชีวิตเรามันมีปัญหาวันนี้ที่เราเป็นหนี้สินวันนี้ที่เราเลือกธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตให้แล้วครับว่ามันทำได้ครับ มันทำได้จริงๆทั้งหมดนี้คือเงินสะอาดฮะเงินสีขาวเป็นเงินที่ถูกกฎหมายทุกข้อบางคนบอกโอ้ยคุณยศทำอะไรอะเงินแค่หกแสนพี่ครับสำหรับผมในนาทีเนี้ยแม่งตั้งหกแสนนะครับพี่ๆคิดว่ายังไงถ้าเกิดวันหนึ่งอีกสองเดือนข้างหน้าพี่ลุยเหมือนที่ผมลุยพี่ทำเหมือนที่ผมทำแบบที่ทีมงานของเรากำลังลุยกันอยู่ทุกวันนี้แล้วอีกสองเดือนข้างหน้าปึกนี้อยู่ในมือพี่ถ้าใจของพี่ๆเองคิดว่าพี่คู่ควรกับมัน เนี่ย ถ้าใจของพี่คิดว่าพี่คู่ควรกับมันพี่จะได้มันครับแต่ถ้าเกิดแม้แต่ตัวพี่เองยังรู้สึกว่ามันเกินฝันถามว่าพี่เหมาะสมจะได้มันไหมผมไม่ได้เอามาโชว์ผมไม่ได้เอามาแจกครับผมไปทำตามความฝันผมเช่นกันแต่ผมเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าอีกสองเดือนข้างหน้าพี่พี่ทำแบบที่พวกเราทำพี่จะได้แบบเดียวกันครับถ้าพี่อยู่ในเส้นทางของผมแล้วผมขออวยพรครับสองเดือนข้างหน้า ผมขอให้เงินปึกเนี้ยเกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวของพี่ๆนี่คือเงินที่เหลือจากการใช้หนี้หนึ่งล้านบาทไปแล้วนะฮะผมไม่ใช่ทำอินดีมแล้วได้แค่นี้นะเว้ยสองเดือนนี้ผมได้มาแล้วล้านเจ็ดแล้วผมใช้หนี้ไปแล้วล้านหนึ่งอันเนี้ยหกแสนยังเหลืออยู่ในบัญชีอีกแสนหนึ่งผมซื้อสินค้าเริ่มต้น ส องพันห้าร้อย บาทครับผมปลดหนี้ไปแล้วแล้วผมเหลือเงินจากอินดีมครับมันเป็นโอกาสถ้าเกิดพี่ๆมองเห็นแล้วนะฮะว่าเฮ้ยมันมีคนทำได้จริงผมไม่ใช่คนเดียวในประเทศไทยที่ทำได้แบบนี้ครับมีอีกหลายๆคนได้จับเงินหลักล้านแล้วแล้วก็ได้จับเงินหลักแสนหลักหมื่นนี่ไม่ต้องนับเลยครับเงินหลักพันนี่แทบจะได้กันทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเอามาส่งต่อให้หลายๆคนก็ไม่กล้าก้าวข้ามครับคุณยศพี่ไม่มีอ่ะ สองพันห้าร้อย พี่ครับตอนผมเริ่มผมก็ไม่มีครับ สองพันห้าร้อย ผมก็ต้องไปหามาเหมือนกันพี่ก็ต้องไปหามาพวกเราทุกคนไม่พร้อมจะเริ่มต้น สองพันห้าร้อย เหมือนกันครับแต่ผมมองเห็นโอกาสแล้วว่ามันทำได้ผมทำแล้วไหนแล้วมันไม่ใช่แค่นี้อยากปลดหนี้เหรอก็ปลดหนี้ดิเงินมาขนาดนี้อยากไปเที่ยวฟรีเหรอเดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยครับอีกสามวันเนี่ยผมต้องบินไปดูไบกับพี่ๆผมแล้วพี่ๆที่เริ่มทำมาพร้อมกันแล้วก็สำเร็จเป็นรุ่นแรกเนี่ยเราไปดูไบกันแล้วนะครับวันที่ยี่สิบนี้พี่ๆสามารถที่จะบอกทุกคนได้อย่างภาคภูมิครับว่าเราอยู่ในทิศทางเดียวกันฮะมันอยู่ในเส้นทางเดียวกันมันมันเป็นภาพที่ทุกคนประสบความสำเร็จได้เหมือนกันทุกคนทำได้ครับ สวยไหมโอ้ยคนมาทำงานอินดีมอ่ะมันโลภมันทำเพื่อเงินและอันเนี้ยผมทำเพื่อมันจริงๆถ้าไม่มีมันแล้วพี่ๆทำงานทำไมครับถ้าไม่ได้ทำเพื่อมันแล้วทุกวันนี้พี่ๆยังชีพด้วยอะไรครับคนทุกคนทำงานเพื่อเงินทั้งนั้นแหละอุดมการณ์มันจะต่อยอดได้คุณจะช่วยคนได้อีกมากมายถ้าคุณมีช่องทางหลายๆช่องทางสามารถที่จะปลดหนี้แล้วก็มีชีวิตอิสระและถือเงินแบบนี้ได้ แต่ถ้าพี่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตในช่องทางไหนจะสร้างชีวิตด้วยช่องทางไหนผมแนะนำอินดีมครับผมใช้เวลาสองเดือนกับสิบเจ็ดวันสำหรับเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทถ้าไม่รู้ว่าจะใช้ช่องทางไหนในการสร้างชีวิตผมแนะนำอินดีมติดต่อไปหาพี่ๆของผมเลยครับพี่ๆของผมทุกคนจะมีพื้นที่ดีๆรอต้อนรับเพื่อนๆอยู่ครับพวกเราช่วยพี่ได้ครับพวกเราช่วยเพื่อนๆได้ครับเราทำงานเป็นทีมไม่ต้องนั่งกังวลใจครับเราช่วยกันครับผมแนะนำอินดีม